สวัสดี สวัสดีค่ะ ฟังเสียงหัวใจกันหรือยังคะ ไม่ใช่เงา โอ้โห มาถึงก็ร้องเพลง ที่ฉันนั้นรักเธออย่างง่ายได้ ไม่ใช่ฉัน อย่าลืมฟังเสียงหัวใจตัวเองกันนะทุกคน อ้าว ไม่ใช่ฟ้ามาดลใจให้รักเธอ ไม่ใช่เงา เดี๋ยวจะเปิดไฟให้ดู เอา อันนี้คือปิดไฟนะ ถ้าเปิดไฟแสงจะเป็นอย่างนี้ <laughs> อันนี้เปิดไฟ อันนี้สาดเข้าหาตัวเองก่อน นี่ เห็นเงาโคมไฟไหม <laughs> แค่เพราะ อันนี้ อันนี้คือไฟ นี่คือไฟ นี่โคมไฟ นี่โคมไฟ <laughs> ถ้าไม่ ถ้า ถ้าไม่มีโคมไฟอันนี้แสงจะเป็นอย่างนี้ ให้รู้สึกดีที่มีเธอ เอา ไฟอันนี้เขาเป็นทัชสกรีน <laughs> แสง ถือ ถือโคมไฟ ถือโคม ถือโคมไฟให้แสงส่องหน้า เป็นไง ขอเชื่อในความรักสัก นี่ ถือโคมไฟ นี่นะคะ ถือโคมไฟ อาจจะเร็ว หากใครมอง อันนี้คือถือโคมไฟอยู่ ยิ่งเขาเป็น แต่ที่รู้ แต่ที่เห็น ไม่เห็นมีใครดีเหมือนเธอ แค่เพราะหัวใจมันบอก อาจไม่ค่อยพอ แต่ฉันก็ยังมั่นใจ ว่าต้องใช่เธอ เดี๋ยวนะ หันไฟก่อน <laughs> มืดไปไหม อ่ะ ถือไฟ เป็นไง อันนี้ก็โคมไฟสาดหน้า ถึงแม้ว่ามันดูเสี่ยง ที่ต้อง คือถ้าจะแบบขยับมาตรงเนี้ย ไฟจะถึง แต่ว่า ตรงที่นั่งอยู่อันเนี้ย มันเป็นเตียง มันวางไม่ได้ <laughs> หรือว่าจะลองวางดู <laughs> ทุกคนก็เลยเห็นหมดเลยว่าใส่ขาสั้น <laughs> นี่ เอาขยับมา <laughs> ขยับมาหาไฟ แค่เพราะหัวใจมันบอกอาจไม่ค่อยพอแต่ฉันก็ยังมั่นใจ ว่ามันจะหล่นอ่ะ มันจะหล่น หรือจะทำยังไงหรือเราจะถือ ถือขาตั้งกล้องไปตลอดการไลฟ์ มันจะหล่นทำไมมันถึงจะหล่นล่ะ ไม่หรอ ถึงแม้ว่ามันดูเสี่ยงที่อันนี้ไม่ได้มันจะหล่นเดี๋ยวนะ แม้รักนั้นอาจทำให้ช้ำใจ ขอเชื่อในความรักสักหน่อย ได้ไหม น่าจะพอได้อยู่นะ <laughs> พอได้ไหมอ่าพอได้อยู่นะอันนี้ฝั่งนี้เป็นเงาอ่ะ <laughs> เพลงจบพอดีนะคะอ่าโอเค ดู ดูขาตั้งกล้องจะหล่นไหมนะคะอ่าวันนี้นะคะเดี๋ยวจะมาเมาส์มอยนะมาเมาส์สั้นนะคะแป๊บเดียวนะทุกคน อ้าวเพลงนะ ร้องเพลงต่อเลยดีไหม <laughs> วันนี้ <laughs> ตู่บอกว่า พอเถอะ <laughs> พอได้แล้วนะคะ เดี๋ยวต้องลงไปกินข้าวอีกนะทุกคน ตอนนี้สามทุ่มครึ่งนะคะอ่าวันนี้เตยมาไลฟ์สั้นนะคะเดี๋ยวเตยจับเวลาก่อนนะสามทุ่มครึ่งนะทุกคนเตยต้องไลฟ์สั้นสิบนาทีเตยต้องเสร็จนะคะวันนี้เตยจะมาเมาส์มอยนะเนื่องจากว่า เนื่องจากว่านะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ <laughs> อันนี้ก็คือ <laughs> พลังงานเสียไปกับการจัดแสงและขาตั้งกล้องนะทุกคน นะคะอ่ะโอเค พลังงานหมดไป <laughs> กับตั้งขาตั้งกล้องก็ตลก โอเคนะคะวันนี้เตยจะมาเล่าเมาส์มอยให้ฟังภายในสิบนาทีนะจับเวลาเลยสิบนาทีก็คืออะไรจะต้องจบนะคะเดี๋ยวนี้เตยต้องมาสั้นนะเพราะว่าเตยได้ inspire นะคะมาจากพี่วัชชาแล้วเตยชอบนะเพราะว่าอะไรเดี๋ยวนี้คนก็คือบางทีพูดยาวเกินนะมันนานเกิน คนอาจจะแบบจริงๆมันก็ไม่ไม่เกี่ยวนะมันก็แล้วแต่เราแต่ว่าเตยก็คือตั้งตั้งใจอยากที่จะไลฟ์สั้นนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ย มันยาวไปก็แล้วกัน อะไร งง <laughs> ก็คือว่า วันนี้เมาส์มอยนะที่จะเล่าให้ฟังเปิดเพลงเสียงของหัวใจใช่ไหมวันนี้เตยคุยกับเปี่ยมสุขเนาะแล้วก็ เปี่ยมสุขก็เล่าเยอะหลายอย่าง ไม่รู้เล่ายังไงก็ไม่จบนะก็หลายอย่างเนาะพูดถึงเกี่ยวกับการทำเสียงตามเสียงหัวใจด้วย ซอสเขาคงจะนำทางเขาบอกให้อ่าเขาไปทำอันนี้สิไปอ่านอันนี้สิไปดูอันนี้สิแล้วเขาก็คือโฟมากโฟก็คือเวลาที่เขาทำในสิ่งที่เขารักเนี่ยเขาทำได้ทั้งวันจนเขาลืมเวลาเนาะเหมือนทำร่วมกับซอสใช่ไหมคะอันนี้ก็คือเขาอยู่ในโฟเนาะแล้วก็เหมือนเจอนี่ก็เออเขาไปทำตามนั้นก็คือเป็นการทำตามเสียงหัวใจเตยก็เลยได้ inspiration มาเปิดเพลงนี้เนาะเปิดเพลงเสียงของหัวใจมันทำให้แบบ แค่เพราะหัวใจมันบอกนี่การที่เราทำตามเสียงหัวใจนะทุกคนแล้วคราวนี้ก็วันนี้ที่จะมามาเมาส์เรื่องที่หนึ่งจบแล้ว <laughs> เรื่องที่จะมาเมาส์มอย <laughs> จบแล้วมาต่อเรื่องที่สองนะคะเรื่องที่สองที่จะเมาส์มอยเนี่ย วันนี้อยู่ดีๆเตยก็นึกถึงเนาะเอ๊ะจริงๆเรื่องนี้ว่าจะไปไลฟ์หน้า Facebook นะแต่ว่าก็มาไลฟ์หน้าเพจแล้วกัน <laughs> เพราะว่ามันได้เปิดอันนี้ละบางทีก็ลืมว่าเราจะพูดอะไร วันนี้เนี่ย ฟัง ฟังเกี่ยวกับเรื่องหนึ่งที่เขาพูดว่าเวลาที่โอกาสเข้ามาหาเราเนี่ย ถ้าเราไม่คว้าไว้แล้วมันจะไปเนาะตอนแรกเตยจะเอาเรื่องนี้มาพูดใช่ไหมเพราะว่าตอนนั้นที่เตยฟังเนี่ยเตยได้ยินแบบนี้ว่าเวลาโอกาสมาหาเราเราต้องรีบคว้าไว้ถ้าไม่งั้นมันจะไป แต่จริงๆแล้วถ้าเรารู้สัจธรรมเรื่องเกี่ยวกับกฎแรงดูดเนี่ย อุ้ยไม่อยากพูดเลยหน้าเพจนะ <laughs> Secret มากแต่จริงๆโอ้ย <laughs> เวลา คือเวลาจะพูดหน้าเพจเนี่ยบางทีไม่ค่อยกล้าพูดนะเพราะว่ามันขัดต่อโลกภายนอกเนาะเตยเข้าตอนที่เตยได้มารู้เรื่องสัจธรรมเนี่ยมารู้เกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณเรื่องสัจธรรมนะ หลายอย่างมากที่แบบพอเรารู้แล้วเราไม่แต่ก่อนเราไม่รู้ เรารับสารอะไรมาเนี่ยเราก็ไลฟ์ไปเพราะเรารับอะไรมา put in แล้วเราจะ put out ใช่ไหม รับอะไรมาเราก็จะไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์เท่าที่เรารู้อะคือตอนที่ยังไม่ได้เข้าถึงมากเนาะแต่ตอนที่รู้แล้วเนี่ยไม่กล้าไลฟ์เลยทุกคน ไม่กล้าออกมาพูดเพราะว่ามันสวนทางกับโลกภายนอกอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่า เรามาอยู่ในช่องของเราเป็นช่องลับๆ <laughs> เพจที่ทำอันเนี้ยเป็นเพจลับๆไม่ได้ว่ามีคนดูอะไรมากมายก็เลย <laughs> แล้วก็จะมี มีคนดูอยู่ไม่กี่คนใช่ไหมเราก็พอจะพูดได้ใช่ปะก่อนหน้านี้เราจะเคยได้ยินคำว่าโอกาสมาเนี่ย ให้รีบคว้าไว้ใช่ไหมไม่งั้นมันจะไม่ทัน อ่ะมันมันก็ใช่ <laughs> ก็จะรู้สวัสดีค่ะคุณอาบีเดี๋ยว เราต้องให้เสร็จภายใน ภายใน สิบนาทีใช่ไหมสามสี่ห้าหกเจ็ดอันนี้อันนี้สี่นาทีละ <laughs> มาครึ่งทางละต้องรีบไป <laughs> อย่าเยินเยอะ แต่ตอนที่เรารู้สัจธรรมนะ มันไม่เป็นอย่างนั้นเลยอะคือทุกอย่างมันอุดมสมบูรณ์มีพร้อมมีมากพอสำหรับเราทุกคน โอ้ยพูดแล้วจะร้องไห้ <laughs> คือ เอ่อ มันมีพร้อมมีสำหรับเราทุกคนได้หมดเลยอะมัน มันไม่ต้องมีความรีบรีบเร่งแบบนั้นแต่ว่า มันไม่ใช่แบบนั้นคือมันยังไง <laughs> พูดไม่รู้เรื่องคือหมายถึงว่า เอ่อเวลาที่เราสร้างจากโลกภายในเนาะสิ่งนั้นมันจะมาปุ๊บให้เราหยิบ แต่การที่เราไปหยิบมันเนี่ยหรือว่าจะตัดสินใจเอาเอานี่แหละคือรู้ได้ไง ก็คือฟังเสียงหัวใจไงเหมือนเพลงที่เปิดตอนต้นไลฟ์อะฟังเสียงหัวใจใจบอกว่าใช่อันนั้นแหละคือใช่เลยคือมั่นใจแต่ถ้าเราเริ่มรู้สึกแบบยังไงยังไงอยู่นะ คือเอาไปเพราะความกลัวกลัวไม่ทัน ละคือจิตตั้งต้นเรามันขาดแคลนอะมันปลายทางมันก็จะประมาณนั้น ใช่ทุกอย่างมันอุดมสมบูรณ์พอสำหรับทุกคนรอแบบ รอรอทุกคนไปรับอะไรอย่างนี้เนาะเอ่อ <laughs> ลืมว่าจะพูดอะไร <laughs> อ่าวันนี้เตยโพสเฟซบุ๊กใช่ไหมคะก็คือฟังจากไลฟ์พี่วชาพี่วชาพูดถึงว่าอันนี้เป็นปัญหาเป็นมหาปัญญาสุดแพงเลยนะแพงและแรงในแกงเนาะ เราก็เลยรีบโพสเฟซเพราะเราชอบมากคนที่รวยที่สุดคือคนที่แบบ สร้างได้อะสามารถได้ในสิ่งที่เราชอบที่เรา คือสร้างได้อะเราอยากได้อะไรเราก็ได้แบบนั้นอะ แล้วเราทุกคนคือเป็นแบบนั้นเลยนะจริงๆเรื่องนี้เนี่ยตอนแรกเตยจะเอาไปพูดในคอร์สเนาะ ว่าจะพูดในคอร์สเพราะว่ามันเป็นปัญญาที่แพงมากแล้วแล้วเตยฟังแล้วเตยชอบมากเลยมันปลดล็อกเกี่ยวกับเรื่องการเงินเลยนะเกี่ยวกับความมั่งคั่งร่ำรวย คือคืออันนี้ถือว่าชอบมากในในเอ่อในไมดัสของครูพลอยที่เตยฟังครั้งแรกแล้ว อันนี้มันคือคีย์นี้ฟังแล้วมันปลดล็อกเรื่องการเงินเรื่องความร่ำรวยเลยอะ เอ่อว่าจะเอาไปพูดในคอร์สแต่คอร์สไม่ได้ทำสักที <laughs> ไม่ได้ทำสักทีคือคล้ายๆว่าซอสเราเนี่ย เขาไม่รู้เรื่องจำนวนตัวเลขหรือจำนวนเงินเนาะเขาสั่นสะเทือนกับความรู้สึกกับประสบการณ์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วจริงๆเราทุกคนที่มารู้ในเรื่องศีลธรรมเนี่ยเราสามารถเสกสร้างชีวิตได้หมดทุกอย่างที่เราต้องการเลยผ่าน vibration เนาะผ่านศาสตร์แห่งการเปิดรับที่คลื่นเราไปแมทกับสิ่งนั้นเราก็ได้รับเตยเองเนี่ย เอ่อพอมาได้รู้กับ เรื่องนี้ครูพลอยเนาะแค่คลื่นเราไปอยู่คลื่นบน หลายคนเตยเนี่ยพอได้รับความกระจ่างจากครูพลอยใช่ไหมคะ มันก็ อยู่ในคลื่นที่ดี ทุกอย่างมัน ยังไม่ทันได้จงใจสร้างยังไม่ทันได้จินตนาการคิดถึงแล้วยัง ถ้าลังเลคือไม่ใช่ความรู้สึกเรามันจะบอกไง สมมุติเราแบบ อ่าเราจะเปิดร้านเราจะทำอันนี้แต่ความรู้สึกมัน เอ๊ะยังไงอยู่อะไรอย่างเงี้ยผ่านไปเราอาจจะขอบคุณที่เราไม่ได้รับสิ่งนั้น <laughs> งงไหม <laughs> บางทีในหน้าเพจเนี่ยขนาดหน้าเพจมีคนฟังแค่นี้นะมีแค่เราเนี่ยยังไม่ค่อยกล้าพูดเลย <laughs> อ่ะอย่างสมมติเตยนะก่อนหน้านี้เพื่อนชวนไปทำเขาเห็นเราขายออนไลน์อะไรอย่างงี้ใช่ปะเขาชวนมาทำอันนี้สิมาทำอันนี้มาทำโอ้โหคนสำเร็จเยอะมากคนรวยเยอะมากมาทางนี้มาทางนี้มามา ตอนนั้นไม่รู้ทำไมใจมันไม่ไปเลยสักนิดไม่มันก็รู้แหละว่าเพื่อนเราไปทุกคนสำเร็จหมดแต่เราไม่อยากไปเราก็ไม่รู้ทำไม ตอนที่เตยได้มาเจอครูพลอยเตยรู้เลยว่าโอ้ขอบคุณมากที่ไม่ไปทางนั้น อะไรก็ช่างที่บางทีเราอยากจะไปแล้วเราไม่ได้ไปหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ที่เราไม่ได้นะเพราะว่าเราเนี่ยจะได้ในสิ่งที่มันดีกว่าที่มันเหมาะสมคู่ควรกับเรามากกว่าเลย คือ เออก็คือตามเสียงหัวใจแหละ <laughs> เฮ้ยใกล้หมดเวลาแล้ว <laughs> เราต้องรีบเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะสรุปจบขมวดปมเพราะฉะนั้นเนี่ย นี่แหละอันนี้ที่เตยโพสต์เนาะว่าคนที่รวยที่สุดเนี่ยคือคนที่สามารถแบบได้ในสิ่งที่แบบเขาชอบอะนึกอยากได้อะไรเขาก็คือได้แล้วตอนนี้เราทุกคนคือรวยอยู่แล้ว ทุกคนเคยรู้ตัวบ้างไหมแต่ก่อนหน้านี้เตยก็ไม่รู้นะถ้าถ้าไม่ได้มาเจอครูพลอยเนี่ยมันจะสั่นสะเทือนอยู่ที่ความขาดตลอดเวลาเนาะ ก่อนหน้านี้ตอนที่ไม่จูนนะคะ เห็นเพื่อนมีอันนี้ก็ทำไมฉันไม่มีเห็นคนอื่นมีอันนี้ทำไมฉันไม่มี ก็ขาดไปอีกพอคนนั้นเขามา motivate มาสร้างแรงบันดาลใจว่าเธอต้องอย่างนั้นอย่างนี้ขาดเพิ่มไปอีกยิ่งรู้สึกขาดพอตอนที่เตยได้มาเจอครูพลอยเนี่ยเราทุกคน เราทุกคนเต็มอยู่แล้วอะแล้วก็ขยายไปได้ไพศาลอะคีย์นี้มันเป็นอะไรที่โอ้มันสุดยอดมากสำหรับเตย <laughs> แล้วตอนที่รู้นะตอนที่เข้าถึงสัจธรรมแล้วก็รู้เรื่องนี้นะทุกคน ตอนที่เข้าถึงสัจธรรมแล้วเนี่ยที่เป็นแก่นมันเนี่ย มาอับะสารจาก อับราฮัมเนาะสารจากอับราฮัมที่มาบอกในกลุ่มจิตวิญญาณที่เขามาบอกมนุษย์โลกของเรานี่คือ คุณเกิดมานะไม่มีอะไรที่คุณจะไม่สามารถมีทำเป็นได้เลย แค่ตอนที่เรามามีประสบการณ์ในโลกใบนี้ เราแค่ มีประสบการณ์ความหลากหลายในชีวิตอะ เพื่อให้เราได้เลือกว่าอันไหนที่เราชอบไม่ชอบสิ่งสิ่งนั้นของทุกอย่างเนี่ยมีมันเป็นกลางเป็นกลางก็คือมันไม่มีดีหรือไม่ดีอะไรเขาแค่มาให้เราเลือก สมมุติอ่า สมมุติอะไรดี นึกไม่ออก <laughs> สมมุติเตยอ่ะเตยใช้กฎแรงดูดใช่ไหม อยากได้งานแบบนี้นะคะงานที่ไม่ต้องใส่กระโปรงค่ะใส่กางเกงยีนได้แต่งตัวธรรมดาได้แล้วก็เป็นงานที่เจ้านายเข้าใจคุยกันรู้เรื่องเป็นพี่เป็นน้องนะคะแฮปปี้สบายใจ อ่ะสมมติขอเท่านี้ปึ๊บกฎแรงดึงดูดไปใช่ไหมกฎแรงดูดเนี่ยทำงานตามจิตที่เราสั่งพอเตยไปได้รับแบบนี้เป๊ะทุกอย่าง ตามที่เตยได้รับปุ๊บเสร็จ มันอาจจะมี contrast เกิดขึ้นบ้าง contrast เช่น ไม่ชอบงานที่เป็นงานเอกสารข้อมูล ได้ทุกอย่างตามที่เราสั่งแหละเราสั่งอะไรเราได้แบบนั้นแต่อาจจะไปเจออันที่ไม่ชอบไม่ชอบก็คืออ่ะไม่ชอบงานเอกสารนะไม่ชอบงานที่ใช้สมอง contrast นี่มาเพื่ออะไรมาเพื่อให้เราเลือกให้เราเหลาคม vibration เราว่าแล้วสิ่งที่เราชอบจริงๆคืออะไรแล้วก็เลือกไปต่อเนี่ยอันเนี้ยก็คือเลือกไปต่อเลือกสร้างว่าเราอยากจะไปแบบไหนนี่คือการใช้ชีวิตในเกมนี้ใช่ปะที่เราใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนมันมันเสกสร้างได้หมดเลยพอตอนที่รู้สัจธรรมแล้วก็เข้าถึงเนี่ย เวลาเห็นเพื่อนทุกคนได้สิ่งดีๆเนี่ย <coughs> ก่อนหน้านี้เขาสอนให้เราดีใจคนอื่นใช่ปะ มันดีใจแต่ภายนอกพิมพ์เฉยๆว่ายินดีด้วยนะแต่ความรู้สึกข้างในเนี่ยมันไม่ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นมันรู้สึกขาดใช่ปะแล้วก็ ทำท่าเหมือนดีใจ <laughs> แต่ข้างในไม่ได้ดีใจด้วย แต่ตอนที่เข้าถึงเนี่ยมันดีใจกับทุกคนด้วยจริงๆมันเราเนี่ยนะมองเห็นตัวเองเท่าไหนเราจะมองเห็นตัวเองคนอื่นเท่านั้น คนอื่นเนี่ยเป็นกระจกสะท้อนเรา ถ้าเราเป็นซอสเนี่ยซอสซีซอส เราจะมองเห็นทุกคนเป็นซอสเหมือนกันผีเห็นผี <laughs> แต่ก่อนเนี่ยก็ไม่รู้ก็ไปมองคนอื่นว่าคนอื่นคิดลบแท้จริงเขาเนี่ยก็คือกระจกสะท้อนเราให้เราเห็นตัวเองในอดีตเดี๋ยวนี้เตยเห็นใครก็คือเหมือนเห็นตัวเองอ่ะเขาเป็นเงาเป็น เป็นคลื่นที่มาสะท้อนให้เราเห็นอ่ะมันทุกอย่างมันมาจากโลกภายในอะเนาะ เอ่อพอเข้าถึงนะ มันไม่มันไม่ต้องอิจฉาใครเลยเพราะว่าทุกคนมีได้หมด ไม่ว่าคุณจะต้องการปรารถนาอะไรมีได้หมดเนี่ยไม่ไม่มีเหตุผลที่มันจะต้องอิจฉาคนอื่นตอนที่มันเข้าถึงแล้วนะความอิจฉามันไม่ต้องมีแล้วแล้วก็มันดีใจกับคนอื่นจริงๆอัตโนมัติ เวลาเห็นคนได้ดีนะทุกคนเตยนี่แบบปิติน้ำตาจะไหลคือดีใจกับเขาจริงๆมันเป็นความรู้สึกดีใจที่ดีใจจริงๆอะไรแบบเนี้ยมันดีใจมันซาบซึ้งกับเขามันมันเหมือนเห็นคนอื่นเป็นเราหรืออะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยจะเกินเวลาละอ่ะเดี๋ยวรีบรีบไปเนาะ <laughs> เราจะมาพูดเรื่องอะไร <laughs> วันนี้ <laughs> วันนี้เมาไงเมามอย <laughs> อย่างเมาอะไรก็เมาไปเรื่อยก็ วันนี้ตู่เนาะเขาเขาเขาแคปมาให้เตยดูโค้ชตุ๊กตากับโค้ชโจ้ไปเที่ยวสถานที่แห่งหนึ่งที่ไหนไม่รู้เตยก็จำชื่อไม่ได้เนาะก็หย่อนขาลงน้ำใช่ไหมเขาก็แคปมาให้ดูสถานที่ที่นี้พักเนี่ย คือละสามหมื่นนะอะไรอย่างงี้เนาะ ถ้าอ่าคือละสามหมื่นนะ I love you นะคะสวัสดีค่ะพี่วชาอันนี้คุณครูเตยนะก็ เตยต้อง <coughs> อ่ะเดี๋ยวเมา <coughs> พี่วชามาแล้วทำให้นึกออก <coughs> พอดีตู่อะไปอ่านหนังสือเนาะ หนังสือหนึ่งเกี่ยวกับคลื่นพลังงานใช่ไหมเขาก็จะไล่คลื่นเนาะถ้าคลื่นด้านลบอาจจะต่ำกว่าคลื่นนี้ ถ้าคลื่นนี้คือคลื่นกล้าหาญคิดบวก ก็บอกว่าเตยนี่เป็นไทยที่แบบว่าเหมือนไม่เป็น ไม่ตัดสินคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็จะมีคลื่นที่เป็นประมาณแบบพี่วัชชาหรือพี่รัฐอะไรอย่างเงี้ย ตู่เขาเล่าให้ฟังนะสเกลคนที่อยู่ในคลื่นนี้คนที่เป็นความรักแล้วก็มองเห็นทุกสรรพสิ่งเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ย คนที่อยู่ในคลื่นนี้สภาวะนี้เนี่ย เรื่อง economic ไม่ต้องพูดถึงก็คือจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทอง นี่คือสัมผัสไมดาส <laughs> อันนี้คือสัมผัสไมดาสเนี่ยคนที่ไปอยู่ในเอาตัวเองไปอยู่ในคลื่นเนี่ยคลื่นที่เป็นความรักมองเห็นทุกสรรพสิ่งเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ย ไม่ว่าจะทำกิจการอะไรเนี่ยไม่เกี่ยวกับงานเลยนะ <laughs> อยู่กับ alignment กับคลื่นล้วนๆเนี่ยทุกคนเห็นไหมคีย์ความรวยนะคะความคีย์ความรวยนะไอเนี่ยก็คือเรื่องคลื่นพลังงานเป็นความรักเนาะเตยก็ โอ้ก็ขอบคุณพี่วชาด้วยคือพี่วชาก็มาเป็นหลักฐานความง่ายบางทีเราก็ พร้อมพร้อมที่จะหลุดเลนใช่ไหม <laughs> พร้อมที่จะหลุดเลนไปทางอื่นบางทีอ่ะ อย่างเตยเนี่ย บางทีหิวสัจธรรมใช่ไหมคะคือเราต้องขลุกอยู่กับสัจธรรมเนาะต้องเป็นสัจธรรมที่ใช่บางทีเราก็หิวสัจธรรมไงต้องจิตเนี่ยมันอยากที่จะฟังสัจธรรมอยากที่จะขลุกสัจธรรม แต่ก็เลือกไปขลุกอันอื่นใช่ปะบางทีงงไปอีกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็ตามนะวันนี้เสียงภายในก็เรียกกลับคืนใช่ไหมอยู่ดีวันนี้ก็เลื่อน YouTube ผ่านเจอคลิปอับบราฮัมฮิก พูดอะไรไม่รู้ก็คือฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> ฟังไม่ออกเพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ขึ้นซับนะแต่ว่าแปลไม่ออกเพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษแต่ขึ้นมาแค่ประมาณ ห้าวิเนี่ยมันปิ๊งแวบเข้ามาข้างในเลยมันมันมันนึกถึงแก่น แก่นสัจธรรมว่าในการสร้างเนาะแท้จริงเราสร้างทุกขณะจิตในการสร้างว่ามันสร้างยังไงแล้วมันก็ปิ๊งแวบผุดขึ้นมาบอกว่าเนี่ยเธอเธอรู้แก่นแล้วนะแก่นที่แท้จริงเนี่ยจริงๆมันมีแค่นี้แล้วเธอจะไปวนศึกษามั่วอีกทำไมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นแบบเหมือนเหมือนปัญญาเขาก็บอกเรา <laughs> <laughs> ขอบคุณน้องเตยค่ะจีเนียนะเออวันนี้เตยก็แบบว่ามาพูดถึงที่พี่วัชชาสอนด้วยนะที่เรื่องอะไรนะเราทุกคนรวยอยู่แล้วอ่าใช่เนี่ยแหละ ใช่ <laughs> ประมาณนี้เลยนะทุกคนเนี่ยแบบเหมือนซอสก็บอกว่าเนี่ยแล้วเธอจะไปวนมั่วทำไมในเมื่อเธอรู้แก่นแล้วการสร้างว่าสร้างยังไงเธอก็สร้างตรงนี้ไปสิอะไรประมาณเนี้ยแต่บางคนเราบางทีมันก็เป็นการ enjoy เนาะ แล้วก็เนี่ยแหละเหมือนที่พี่วชาพูดว่าคนที่รวยที่สุดเนี่ยคือพอเรานึกอยากได้อะไรเราก็ได้แล้วตอนนี้เราทุกคนตอนนี้เป็นอยู่แล้วทุกคนคิดดูแต่เราอาจจะติดที่จำนวนตัวเลขใช่ไหมทุกคนอ่าแล้วอยากมีจำนวนตัวเลขทำไง ให้ไปอยู่ในคลื่นเดียวกับพี่วัชชานะคะเสพนะการเสพเนี่ย เตยเล่าเนาะเตยฟังพี่วัชชาเนี่ยบางทีคือบางทีปัญญาเรายังไม่ถึงตรงนั้นเนาะฟังเราจะงงแต่รู้ไหมว่าเวลาที่เรารับสื่ออะไรเนี่ยเหมือนตอนนั้นเราเปิดรับอัตโนมัตินะทุกคน ก็คือตอนนั้นฟังเนี่ยงงๆแต่ว่าเรามารู้อีกทีก็คือตัวเราเนี่ยได้รับประสบการณ์แบบที่เราฟังแล้ว นี่คืออะไรสิ่งนี้คือสอนว่า เวลาเราเสพอะไรเนี่ยมันโอ้โหมัน มันสำคัญมากเลยอะว่าสิ่งนั้นมันจะเข้ามาในประสบการณ์ในชีวิตเราอะถ้าเราไม่รู้เรื่องนี้นะเสพมั่วเสพของที่เราไม่ชอบเนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามันจะเข้ามาตอนไหน จริงเพราะว่ากฎแรงดูดทำงานตลอดเวลาใช่ไหมพูดแล้วขนลุกนะหนาวหรือเปล่า <laughs> หนาวหรือเปล่าหนาวแอร์เนี่ยแต่เตยฟังพี่วชาใช่ป่ะเวลาพี่วชาเล่าถึงประสบการณ์ที่ว่ารวมเลยนะเป็นโลกเดียวกันที่มันเป็นแบบนี้สิ่งนี้เกิดอะไรเงี้ยตอนนั้นเราฟังเรางงๆแต่ว่ามารู้อีกทีก็คือสิ่งนั้นเกิดกับเราแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละเลือกเสพสื่อที่เราชอบในแบบที่อยากได้นะคะอ้าใช่สุดๆค่ะโอเควันนี้ไปแล้วนะคะวันนี้คือเรียนแบบพี่วัชชาคือเราจะไลฟ์สั้น <laughs> สิบนาทีก็พอ <laughs> ไลฟ์สั้นนะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากก็เตยพอวันนี้เตยได้ฟังคีย์นี้จากพี่วัชชาเนาะที่เราสามารถแบบคนรวยที่สุดคือคนที่ได้ในสิ่งที่เราชอบอะทุกคนเตยนึกถึงเนาะอย่าตอนนี้เตยทำที่แบบคล้ายๆไลฟ์สดใช่ไหมถามว่าทำไมเตยได้ทำแบบนี้เตยอยู่ดีเตยอะเคยดูแม่ค้าที่เขาไลฟ์สด แล้วเตยเห็นเขามีแบบขึ้นชื่อขึ้นรหัสสินค้าแล้วก็มี sound มีดนตรีมี คนยิงซาวอะ เราดูแล้วเฮ้ยมันเป็นความรู้สึกเราฉันอยากทำแบบนี้อันเนี้ยไอดอลฉันเลยฉันอยากทำแบบนี้ฉันอยากเป็นคนไลฟ์แล้วก็มีคนมายิงซาวมีทีมงานทำระบบให้วันนี้กายก็ได้ไปประสบเห็นไหม เออถามว่าเป็นไง นี่เราเราเลือกได้เราสร้างได้หมดทุกอย่างแค่เราถามตัวเองว่าเราชอบอะไรเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นไม่มีเหตุที่เราต้องไปอิจฉาใครเพราะว่าทุกอย่าง abundant <laughs> โอเคไปแล้วนะขอบคุณพี่วัชชามากเลยนะคะรักพี่วัชชามากขอบคุณที่พี่วัชชามาเป็นตัวอย่างให้เตยเลยว่าแบบ ว่ามันมีแบบนี้อยู่ในโลกทำให้เราแบบเฮ้ยฉันเลือกเอาแบบนี้อะไรแบบนี้นะคะทุกคนขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย